นี่ครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับคอนเทนต์หลักของวันนี้เราเราจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าผมแต่งตัวยังไงนะครับใน Roblox เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะซื้อของใหม่ด้วยมับก็ให้ครับ หมื่นสามพัน Robux มูลค่าตัวผมนะครับตอนนี้ที่ผมใส่อยู่อยู่ที่นี่เดี๋ยวผมจะบอกความลับนะว่าตอนนี้ผมเติม Robux กับร้านไหน Snowball บริการเติม Roblox ที่ราคาโคตรดีและปลอดภัยอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเติมเกมตอนนั่งหรือเติมเกมตอนนอนก็เติมง่ายแน่นอนผมรับประกัน เริ่มต้นที่ rate สี่จนไปถึง rate สิบ Robux จุๆแต่ใช้เงินจิ๊บๆถึงขั้นต้องนั่งขยิบทำไมมันคุ้มอย่างนี้ นอกจากเติม Robux แล้วยังมี item ที่ขาย ราคาก็ดี Robux ก็แถม โอ้โห ไม่ซื้อได้ยังไง ตั้งแต่ผมมาเติมกับร้านนี้ผมบอกเลยผมไม่ได้เติมเองอีกเลย เพราะฉะนั้นไปลุยกันเลยครับ Snowball ที่สำคัญเลย เติมกับร้านนี้ rate แบบนี้ปลอดภัยอย่างแน่นอนอ่ะฮือเข้าคลิปกัน สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมวรกชน WinRockeR Channel อยู่กับผมอีกเหมือนเช่นเดิมนะครับผมดีไอวันนี้นะครับผมอย่างที่มีคนขอมาจริงๆไม่มีใครขอมาหรอกครับผมแค่อยากทำบอกทุกคนว่าการแต่งตัวของผมเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวผมนี่แม่งโคตรเท่เลยคุณรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าเนี่ยเพียงแค่มีโลโก้ว่า WinRocker มันก็เท่แล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยครับผมตามที่โฆษณาได้บอกไปครับ WinRocker Family เริ่มต้นเพียงที่สอง Robux เท่านั้นอันนี้ผมขอแค่ขายของนิดนึงแล้วกันนะนี่ครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับคอนเทนต์หลักของวันนี้เราเราจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าผมแต่งตัวยังไงนะครับใน Roblox นี่เห็นไหมเห็นรองเท้าไหมรองเท้าแม่งโคตรสวยเลยนี่มีสัญลักษณ์ตัว Z นะครับอ่าแล้วเป็นจอแดนนะนี่ข้างตรงนี้ก็มีเขียนว่าเอ่อตัว Z เหมือนกันอันนี้ว่าอันนี้อ่าเขาเรียกว่า Black the Ice Style นะครับเพิ่งลงขายไปนะครับอย่างละห้า Robux เสื้อก็ห้า Robux กางเกงก็ห้า Robux อันนี้คือเสื้อที่ผมใส่อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับผมและเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าตอนนี้ผมใส่ของมูลค่าเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วคลิปนี้เนี่ยเราจะมาถลุง Robux กันด้วยนะครับสักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วกันนะโอเค ทุกคนนี่เป็นไงโดยรวมนะครับผมผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบแนว metal หน่อยนะครับด้านหลังผมจะมีขวานกีตาร์ครับเพราะว่าผมเล่นกีตาร์ไงแล้วก็ตรงนี้มีตรงหนามเช่นเดียวกันครับตรง ไหล่ด้านขวานะครับแล้วก็สร้อยแถบครับขาดไม่ได้เลยเพราะว่าชอบมากแล้วก็หัวหนามแล้วก็นี่หูกระต่ายเดี๋ยวให้ดูในในในเว็บดีกว่านะครับแล้วก็คอบล็อกครับแล้วเดี๋ยวเรามาบอกของทีละชิ้นกันเลยแล้วกันนะนี่เป็นยังไงแล้วก็ใส่หน้า limited ด้วยเพราะว่าผมเท่มากโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่หน้า Roblox กันแล้วกันนะเอาละโชคดีนะเจอปืน โอเคครับผมทุกคนเราเข้ามากันแล้วนะครับผมที่หน้า Roblox นะครับนี่นี่คือหน้า Roblox ของผมเลยนะครับใครที่อยากจะ add มานะครับนี่ตรงนี้ search ว่าไอ้คุงสี่ห้าห้านะครับผมก็มา follow นะครับมา follow มา follow นะครับนี่คือตัวละครของผมอ้าวทำไมมันมองไม่เห็นนี่อ่านี่คือตัวละครของผมเองอ้าวกางเกงผมเพิ่งทำกางเกงลงขายไปไงมันก็เลยยังไม่โหลดนี่นี่คือกลุ่ม WinRocker Family นะครับใครอยากซื้อเสื้อแบบผมนะครับสามารถเข้าไปดูในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับผมวางขายแล้วนะครับในส่วนนี้เห็นไหมอ่า อันนี้เสื้อนี้ Limited Edition นะครับผมเริ่มต้นที่ราคาแปด Robux นะครับแบบนี้เห็นไหมแล้วก็กางเกงก็เป็นตัวนี้ของเซตมันนี่เลย สิ่งที่เราจะได้หลังจากตัวนี้นะครับคือสีสันที่สดใสนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมคือหมดปีใหม่นี้นะครับผมจะปรับให้กางเกงตัวนี้กับเสื้อตัวนี้นะครับเป็นราคา หมื่น Robux ซึ่งมันก็ไม่คงไม่มีใครบ้ายอซื้อนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อไปแล้วนะครับจะเอาไว้ขิงกับเพื่อนได้ไงว่าแบบเอ้ยกูมีเสื้อพีไอในราคา หมื่น Robux เลยนะเว้ยประมาณนั้นนะครับเอาไว้ขิงกับเพื่อนได้นะครับใครจะซื้อรีบซื้อนะครับหลังจากปีใหม่ผมก็จะไม่ขายแล้วนะครับสำหรับสองตัวนี้นะจ๊ะโอเค เรามาดูกันนะครับว่าผมแต่งอะไรบ้างในตัวนะครับผมแต่ก่อนอื่นครับเห็น Robux ของผมด้านขวาบนไหมครับตอนนี้ผมมีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพัน จริงๆผมมีอยู่ สองหมื่นแปดพัน นะผมเพิ่งทำเสื้อขายไปหมดไปยี่สิบ Robux มันก็เลยหักออกจริงๆมันมีอยู่เท่าไหร่วะนี่ไงตอนนี้ผมมีอยู่ สองเจ็ดเก้าแปดเจ็ด Robux total ตอนนี้ผมมีอยู่ ห้าหมื่น ใช้ไปแล้ว สองหมื่นสามพัน นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะซื้อของใหม่ด้วยเพราะว่าผมเนี่ยเล็งไว้มาพักใหญ่แล้วแล้วฮวงจุ้ยนะครับหมอฮวงจุ้ยอากายอากายก็บอกว่าผมเนี่ยควรจะมีสีเขียวกับสีฟ้าติดตัวไว้ใช่ไหมวันนี้ผมเลยมาซื้อครับเอาจริงๆผมเป็นข้ออ้างครับผมแค่อยากได้มาดูกันนะครับว่าผมอยากได้อะไร นี่เลยอันแรกนี่คุณผู้ชมผมอยากได้มากราคานี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน Robux วันนี้เราจะมาซื้อภายในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับมันเป็นของที่อยากได้ไงเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายป่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์สีม่วงๆนิดนึง กดซื้อไปครับนี่ มับก็ให้ครับ หนึ่งหมื่นสามพัน Robux บินไปแล้วโอเคได้แล้วเหลืออยู่ หมื่นสี่พัน เก็บไว้นะครับเก็บไว้ใครอยากให้แจก Robux บอกได้นะครับถ้าคนดูเยอะแจกนี่แล้วได้ดาบมันแล้วนะแล้วตอนนี้ก็มีหน้า limited อันนี้ที่ใช้อยู่แล้วก็มีคอบล็อกด้วยโอ้โหดูรวยจังเลยจริงๆไม่มีตังค์นะครับโทษทีอ๋อนี่เข้ามาอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่เชิ้ตก่อนเลยแล้วกันนะครับไปดูที่เชิ้ตคืออะไรผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่ครับผมนี่ตัวนี้ห้า Robux นะครับเสื้อตัวแรกนะครับของของ WinRocker Family นะครับผมราคาห้า Robux เป็นยังไงราคาห้า Robux เห็นไหมมีตัว Z มีโอ้โห ร้านนี้เขาขายเสื้อสวยครับคุณผู้ชมอย่างต่อมาครับคือกางเกงครับกางเกงผมใส่ตัวนี้อยู่ครับนี่เป็นไงสวยดี เชดตัวนี้ก็ห้า Robux เช่นเดียวกันนะครับของ WinRocker Family นะครับมีลายเซ็นของผมข้างล่างด้วยนะครับนี่สวยไหมอ่าโคตรแจ่มโคตรแจ่มแจ่มอย่างต่อไปครับ T-shirt T-shirt ผมใส่อันนี้แต่จริงๆผมก็มี T-shirt ของ WinRocker ด้วยนะครับผมก็จะใส่แล้วแล้วแล้วแต่โอกาสแต่ตอนนี้ผมใส่เป็นอันนี้นี่ Limited I Kit สวยดีนะครับสวยดีสิบ Robux โอเคส่วนของ clothing นะครับหมดไปแล้วนะครับไปที่ accessory กันบ้างนะครับเริ่มต้นที่หัวนะครับหัวผมจะมี pin face ครับ pin face ราคาหกสิบหก Robux ครับอย่างต่อไปคือ Grey Punk นะครับ Bunny Cap ราคาเก้าสิบห้า Robux ครับนี่สวยไหมมีโซ่มีนู่นมีนี่แม่งโคตรจ้าบเลยเว้ยอย่างต่อไปกันเอ่อคือหูฟังนะครับอันนี้ซื้อจริงๆอยากซื้อไอ้หูฟังอัน เจ็ดพันห้าร้อย นะเว้ยแต่แบบมันก็ไม่ได้ต่างกันมากอะแล้วอย่างมันไม่ใช่ limited มันเลยขายไม่ได้ผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อใครอยากให้ซื้อบอกนะครับก็อาจจะไม่ซื้อครับนี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับราคาเจ็ดสิบห้า Robux นะครับอย่างต่อไป accessory face ผมไม่ได้ใส่นะครับคุณผู้ชมผมไม่ได้ใส่นะครับนี่หน้า face ไม่ได้ใส่ไปที่คอครับคอผมใส่แท็บนะครับราคาหนึ่งร้อย Robux ครับสำหรับสร้อยคอนี้สวยมากสวยจะจัดโปรโมทให้เขาไปในตัวด้วย shoulder ครับหัวไหล่ผมใส่เป็นนี่ครับ arm brace arm brace นี่ด้านขวานะครับหกสิบสอง Robux ครับสวยดีโอเคไปที่ front ครับด้านหน้าผมไม่ได้ใส่นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ไปที่ด้าน back กันบ้างครับ Infernal ครับผม Infernal Immortal Sword เย่ราคาอันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับนี่ หนึ่งหมื่นสามพัน โคตรเท่อยากได้มันนานมากไปอย่างต่อไปกันนะครับ waist ครับผมใส่อันนี้ครับเป็น belt นะครับเป็น belt ใส่เป็น belt นี่เห็นไหมราคาแปดสิบ Robux มันจะได้แบบมีตรงเอวแบบมีมีเอวหน่อยตรงเนี้ยเท่ๆหน่อยอ่าไปอย่างต่อไปกันเกียร์ครับเกียร์ผมไม่ได้ใส่นะไม่ได้ซื้อเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์มาก skin tone ครับผมปรับเป็นสีนี้ครับแล้วก็ผมครับผมใส่อยู่สามทรงครับตรงนี้นี่เริ่มที่อันแรกครับ Black Mercy ครับแปดสิบห้า Robux ครับผมอันนี้อย่างต่อไป Black Cat นะครับ Black Cat Ears แปดสิบห้า Robux เช่นเดียวกันครับโอเคอันสุดท้ายครับ Black Short ครับ Messi Anime ครับนี่ไปอีกแปดสิบ Robux อ่า ผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปที่หัวครับ หัวไม่ได้ใส่หัวอะไรเลยนะครับ face ครับ ผมใส่ face ของไอ้นี่อยู่ครับบูมบู ตอนนี้อยู่ราคาที่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด Robux ครับ สวยดีอยากได้เด้อยากได้ก็ซื้อ ราคามันเหวี่ยงยิบหายเลยอย่าไปซื้อนะตอนนี้ ราคาไม่ยังเหวี่ยง โอเค แล้วก็ไปที่ขาขวานะครับ คอบล็อกครับ นี่ นี่เลยนะครับ คอบล็อกราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน Robux นะครับผม แต่เรื่องของในราคาหลายๆ Robux นะครับ หนึ่งพัน เป็นต้นไปหรือว่าในส่วนของคอบล็อกนะครับ คุณผู้ชมสามารถซื้อได้ที่ร้าน Snowball เลยนะครับ ขออนุญาต tie-in นะครับ ร้านนี้กดโคตรถูกแล้วก็มี Robux แถมด้วย ซึ่งคอบล็อกตัวนี้ผมก็กดจากร้าน Snowball เช่นเดียวกันเลยนะครับ ใครอยากรู้นะครับว่าหน้าตาแฟนเพจเป็นยังไงแน่นอนเลยครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆ หน้าตาเพจร้าน Snowball นะครับ very good เลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับผม แล้วก็ติดต่อซื้อได้เลยนะครับ วิธีการซื้อนี่ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ใครที่ยังซื้อไม่เป็นนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมได้เลยนะครับว่าอยากให้สอนผมก็จะมาสอนให้นะครับผมนี่เห็นไหมมีสินค้าขายมีนี่เห็นไหม Robux แล้วก็ gift card อะไรพวกนี้นะครับมีขายในนี้หมดเลยนะครับผมนี่เข้าไปใน Roblox นี่คุณอยากได้อะไรอ่ะเนี่ย Roblox toy เนี่ย item code คุณอยากได้อะไรคุณสามารถดูได้ในเว็บนี้เลยนะครับมีของดีแล้วก็ถูกเช่นเดียวกันเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่เลยคุณผู้ชม สมมติว่าอันนี้นี่นี่ตอนนี้โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมเติม สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับได้ แปดร้อย Robux ใช้ได้เลยนะครับเริ่มต้นที่ rate สี่นะครับผมจนถึง rate สิบ ซึ่งปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับร้านนี้นะครับผมการันตีให้เลยนี่มีของขายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอบล็อกครับวอลคิวลี่ครับแต่ headless ตัวนี้ไม่มีขายแล้วนะครับเพราะว่าหมดฮาโลวีนแล้วเสียใจด้วยนะเห็นไหมมันจะมี Robux แถมอะไรประมาณนี้นะครับผมใครสนใจนะครับผมติดต่อได้เลยครับ Snowball ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่อันนี้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้ายืนอ่ะถ้ายืนแบบนี้เว้ยคุณผู้ชมถ้ายืนมันจะเฮลเฮลแบบนี้หน่อยราคา สองร้อยห้าสิบนะครับซื้อตัวนี้แล้วมันก็จะได้ท่ามา แล้วก็ท่าเดินครับเออผมใส่ของซอมบี้นะครับท่าเดินท่าเดินซอมบี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย Robux นะครับผมนี่ก็จะรวมเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับของที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้พวกท่าเต้นอะไรพวกนี้ผมไม่นับแล้วกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่มันอยู่แค่หลักสิบ Robux นะแปดสิบร้อยประมาณนั้นไม่ต้องนับหรอกนะครับโอเคมูลค่าตัวผมนะครับตอนนี้ที่ผมใส่อยู่อยู่ที่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า Robux นะครับผมจริงๆอ่ะราคาไม่ได้แพงเว้ยถ้าสมมติว่าคุณเติมกับร้าน Snowball อ่ะ rate ที่มันถูกนะครับผมเติมแล้วคุ้มเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผมใครสนใจนะครับทักไปได้เลยนะครับที่ Snowball โอเคประมาณนี้นะครับผมใครสนใจนะครับผมสามารถไปซื้อได้เลยนะครับพวกทั้งอ่าเดี๋ยวผมรีตัวกันนี่เดี๋ยวไปดูดาบกันหน่อยดูดาบเชดได้มาแล้วว่ะไม่ดาบมันดูไม่ชัดเลยวะแล้วเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไม่รู้แต่สวยโอเคใครสนใจพวกดาบหรือว่าคอบล็อกแบบนี้นะครับผมทักไปได้เลยนะครับที่ร้าน Snowball นะครับมีของเล่นมากมาย คุณอยากได้อะไรอ่ะคุณทักไปทักไปหาได้เลยนะครับเติมเกมถูกมากๆถูกแบบถูกจริงๆนะเว้ยผมแนะนำเลยร้าน Snowball ครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน แล้วถ้าใครอยาก add ผมเป็นเพื่อนนะครับผม add มาได้เลยครับไอคุงสี่ห้าห้านะครับ add มาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับผมใครอยากเจอผมเนี่ยหาเจอง่ายครับในจุดพักใจผม on บ่อยนะครับแล้วก็มียศคอนเทนต์ด้วยคนแรกของเซิร์ฟอะครับน้องๆโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในเซิร์ฟแล้วกันนะครับผมใครหาไอเดียแต่งตัวอยู่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับถ้าอยากได้ไอเดียในการแต่งตัวก็คอมเมนต์ด้านล่างเช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะพยายามหาไอเดียในการแต่งตัวมาให้หลายๆสไตล์นะครับมากกว่าสิ่งที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมในวันนี้ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้ละกันเจอกันนะครับกดไลค์ subscribe และแชร์นะเจอกันครับผมขอบคุณร้าน Snowball อีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะ บ๊ายบายครับ นี่คุณคุณนั่นแหละ ผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะ มีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาส ทีเชิ้ตเสื้อที่มี สอง ชั้น เสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกง แล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาว มีลายเซ็นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทัก มีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRocker Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRocker Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกัน สามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับ เป็นการสนับสนุนโดยตรงเลย ใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะ ขอบคุณมากครับ